สวัสดีครับ คุณมีปัญหาเรื่องดิสบนเครื่อง Mac ใกล้เต็มหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่ทราบให้กดที่รูปเครื่องหมาย Apple มุมบนด้านซ้ายของ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ About this Mac ครับ แล้วก็คลิกที่ Storage นะครับ เช็คดูนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันใกล้เต็มหรือยังนะครับ ถ้าใกล้เต็มแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือแถบสีเทาเนี่ยใกล้จะเต็มแถบสีดำแล้วนะครับ วิธีการขอคืนพื้นที่ในดิสนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการขอคืนพื้นที่ดิสนะครับ ในกรณีที่คุณใช้โปรแกรม Parallel นะครับ โปรแกรม Parallel Desktop นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถที่จะใช้งานเจ้าตัว Windows นะครับ ของ Microsoft นะครับ บนเครื่อง Mac ได้นะครับ ทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้แหละครับ ทีนี้เจ้าตัว Windows เนี่ยนะครับ เวลาเขาทำงานทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะทิ้งไฟล์ขยะไว้บนเครื่อง Mac เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะขอพื้นที่ตรงนั้นนะคืนได้นะครับ แล้วก็ได้คืนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ทีนี้ไปดูกันครับ วิธีการนะครับให้คุณเปิด Control Center ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวาที่ ไอคอนของ Parallel Desktop นะครับ เปิด Control Center ครับ จากนั้นนะครับให้ เลื่อนขึ้นไปดูเมนูนะครับ ในเมนูนะครับก็จะมีเมนู ไฟล์นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อ Free Up Disk Space นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ ใน Free Up Disk Space นะครับ ตรงนี้ เราจะพบกับบรรทัดหนึ่งครับ ที่เขาเขียนว่า Reclaim นะครับ Disk Space นะครับ จะเห็นว่ามีขนาดถึง 49.7 GB นะครับ ตรงนี้เราขอคืนพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ Archive เนี่ยนะครับ เราขอคืนได้อีก 88 GB นะครับ เดี๋ยวเรามาขอคืนกันนะครับ วิธีการนะครับ ขอคืนก็ คลิกไปที่ Reclaim นะครับ ตรงนี้ข้อความนี้เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเจ้าตัว Windows เนี่ยนะครับ มันจะลดขนาดพื้นที่ของมันลง 49.7 GB นะครับ ถ้าเราตกลงก็ตอบ yes นะครับ เพื่อที่จะขอพื้นที่เราคืนนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวพอมันทำเสร็จแล้วเราจะได้พื้นที่คืนนะครับ อ๋อแล้วก็ขณะที่เราทำในขั้นตอนนี้นะครับ เจ้าตัว Windows เนี่ยมันจะเปิดอยู่ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องอยู่ในสถานะที่ยังไม่เปิดใช้งาน Windows นะครับ ถึงจะสามารถคลิกหัวข้อ Free Up Disk Space ได้นะครับ ตรงนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะได้พื้นที่คืนมา ทีนี้เดี๋ยวเราทำอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้นะครับ Archive ตัวนี้นะครับ เราก็จะขอคืนพื้นที่ได้อีก 58 GB นะครับ คลิกเลยครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มสีฟ้าอีกทีนะครับ Archive ครับ คือเจ้าตัว Archive เนี่ยนะครับมันทำหน้าที่อะไรนะครับอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้เจ้าตัว Windows ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดโหมด Archive นะครับมันจะทำการ ลดขนาดของไฟล์นะครับ ของ Windows ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะทำการลดไปนะครับเหมือนกับเอาไป แพ็ค แล้วก็เก็บไว้ในพื้นที่ที่เล็กที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณใช้บ่อยเป็นประจำเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้โหมด Archive นะครับเพราะว่าโหมด Archive เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ Windows นะครับ แต่ถ้าเราใช้ Windows เป็นประจำนะครับไม่ควรใช้โหมด Archive ตัวนี้นะครับเพราะว่า พอเราใช้โหมด Archive ตัวนี้เราจะไม่สามารถใช้ Windows ได้นะครับจนกว่าเราจะไป ปลดล็อกตัว Unarchive ให้มันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ใช้ Windows ตัวนี้นะครับก็ จะทำการ พับเก็บเป็น Archive ไว้นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว Windows เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในโหมด Archive นะครับ พอเราเข้ามาดูในหัวข้อ Storage นะครับเราก็จะเห็นว่าเราได้พื้นที่ กลับมาอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้งานมันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องกด Unarchive นะครับ เพื่อที่จะ ปลดล็อกตัว Windows นะครับก็คือกระจายของออกจากลังนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ Windows ขนาดเท่าเดิมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบนี้เราก็จะใช้พื้นที่ในเครื่อง Mac ได้เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับแล้วถ้าหากว่าคุณมีคำถามอะไรนะครับก็โพสต์ลงใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ